กัน สวัสดีครับเนี่ย สวัสดีครับ ก้าว สวัสดีครับ
ไม่กล้ามองกล้องนะ
<laughs> ครับ ก็สวัสดี FC ทุกท่าน สวัสดีผู้ติดตามนะครับ สวัสดี FC ทั่วโลก ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง คนขับรถทัวร์ ชาแนล นะครับ เย็นนี้เราก็อยู่ที่บ้านเหมือนเดิมนะครับ ก็จะพาเดินดูรอบๆ บ้าน รอบๆ หมู่บ้านเนาะ เดินดูไปเรื่อยๆ นะครับ ว่าบรรยากาศที่บ้านนอกเรา ต่างจังหวัดเราเนี่ย จะเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ช่วงนี้ก็แดดร่มลมตกแล้วครับ มันก็เดินได้ไม่ร้อนไม่อบอ้าวเท่าไหร่นะครับ มันก็พออยู่นะครับ นี่นะครับนี่ ดูดอกชวน เขาเรียกดอกอะไร ดอกชวนชมบ่ นี่ ดอกชวนชมสวยครับนี่ ดอกไม้ที่น้องชายปลูกไว้นะครับ นี่ เราก็อยู่อย่างเศรษฐกิจพอเพียงครับ สำหรับคนต่างจังหวัดนะครับ อยู่ในกรุงเทพชีวิตดิ้นรน แต่อยู่บ้านนอกเราก็ชีวิตดิ้นรนอีกแบบหนึ่งนะครับ ทำไร่ทำสวน ป่าอ้อย ปลูกมันนะครับ นี่ อันนี้ถนนกลางหมู่บ้านนะครับนี่ ถนนในหมู่บ้าน นี่ครับ โทษนะครับ แสงแดด บางคนก็เลี้ยงวัว เลี้ยงควายนะครับ บางคนก็ปลูกอ้อย วัวควายกำลังเข้าคอกนะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ พี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ กำลังไล่ควาย มาเมื่อเช้าครับ ฮะ ถ่ายคลิปไปทั่วแล้วครับ ถ่ายอะไรพอมีคอนเทนต์ได้ก็ทำไป นี่ครับ เย็นๆ ก็จะมีวัวมีควายเดินอย่างนี้นะครับ ที่บ้านนอกเรา แบบสบายๆ นะครับ นี่ครับ น้อยคนที่จะได้แบบนี้ เจอแบบนี้นะครับ ชีวิตบ้านนอกแบบลูกทุ่งลูกทุ่งนะครับ วัวเยอะครับ นะครับ เนี่ย ที่ผมอยากอยู่บ้านก็อย่างนี้นะครับ แต่ว่ายังไม่มีบ้านเป็นของตัวเองนะครับ มีที่แต่ว่ายังไม่สามารถที่จะปลูกบ้านได้เนาะ เพราะว่าผมไม่มีความสามารถขนาดนั้นนะครับ แต่ก็ต้องรอเวลาครับ รอเวลาและโอกาสครับ แต่ไม่รู้เมื่อไหร่นะ เนี่ย อันนี้ในหมู่บ้านนะ อันนี้เป็นทาง เวลาน้ำฝนตกเนี่ย ไอ้ฝนน้ำไหลคลองเนี่ย ตรงนี้จะลาดเลยนะ น้ำจะลาดลงไปข้างล่างเนี่ยนะครับ นี่ สวัสดีพี่แดน
มาเมื่อไหร่
มาเมื่อเช้า นี่นะครับ ยอดผักบุ้งก็อวบเหลือเกินนะครับ
เดี๋ยวลงมาจากนู่นเลยเนี่ย
มาแล้วครับ อยู่โรงแรม
ฮะ
อยู่โรงแรม
นี่มาแล้ว
มาแล้ว
มาก็พร้อมเกียรตินี่เนี่ย
เนี่ย ไอ้พดมาส่งเมื่อวานเนี่ยวะ
โอ้ รถไอ้พดมา
ครับ
เดี๋ยวกลับอ่ะ เออ มารับ
ครับ ก็ยังไม่รู้เลย
หรือที่ไปทางไหนต่อมาสักวันหนึ่ง
ผมก็ยังไม่รู้ ไม่ได้คุย ยังไม่ได้คุยกันเลย
ยังไม่ได้เจอกัน
ยังไม่ได้เจอกันเลย พรุ่งนี้เช้าเลย ผมจะได้ไปแต่เช้าอยู่ ไปขนของไปวัด
พี่ก็ออกไปวัด เจอกันก็วัดนั่นแหละ
ครับผม ครับ ก็เรื่องผ้าป่าสามัคคีพรุ่งนี้ก็นัดกันเจอกันครับ นี่ก็แกก็เป็น อสม. เนาะ นี่ก็บ้านผู้ใหญ่บ้านเนาะ นี่ที่ทำการผู้ใหญ่บ้านหมู่ 10 นะครับ นี่ ตรงนี้คือหมู่บ้านที่ผมอยู่นะครับ นี่ <coughs> บรรยากาศร่มรื่นครับ เย็นสบายครับ แดดไม่ร้อนเนาะ ก็อยู่จะสมถะเนาะ ก็สบายสบาย ไม่ต้อง อยู่บ้านนอกบางคนนี่ก็มีตังค์นะ มีเงินหลายล้าน เป็น 10 ล้านก็มี บางคนก็เป็นเถ้าแก่ป่าอ้อย บางคนก็เถ้าแก่ป่ามันเนาะ มันก็แล้วแต่นะครับ นี่ อันนี้ปลูกป่าสมุนไพรนะครับ <coughs> ป่ากล้วย มะนาวนะครับ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นร้านค้า ก็ญาติๆ กันนะครับ วัว นี่ครับ บางคนก็จะถามว่า อยู่อำเภออะไร ผมอยู่บ้านหนองไม้แก่นนะครับ ตำบลเกาะลัง อำเภอชัยบาดาล จังหวัดลพบุรีครับ ที่ผมอยู่นะครับ แต่ผมก็ไม่ได้มาอยู่ประจำหรอกครับ เพราะว่ามันก็ไม่มีบ้านตัวเองเนาะ
เดี๋ยวไปดูเขาฉีดยาข้าวโพด
ฮะ เฮ้ย ถ่ายคลิปนี่แหละ อยู่แบบสบายๆครับ กับชีวิตบ้านนอก ชีวิตคนชนบทเนาะ นี่ อันนี้ก็บ้านเพื่อนผมครับนี่ เป็นเพื่อนกันญาติกันนี่นะครับ เรียนรุ่นเดียวกันในบ้านเขานะครับ เนี่ยคนบ้านนอก เขาอยู่แต่บ้าน เขามีเงินทำบ้าน มีรถไถ มีรถปิกอัพนะครับ แต่ผมนี่ทำงานกรุงเทพไม่มีเท่าเขานะ ไม่มีเหมือนเขาเลยครับ นู่นเขาฉีดยานะครับนะ เขาฉีดยาข้าวโพดนะ นี่ แกฉีดอยู่นะครับ แกฉีดอยู่นะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ไม่ข้ามโฆษณานะครับ ช่วยดูคลิปให้หน่อยนะครับ ฝากช่องเล็กๆนะครับ คนขับรถทัวร์ ชาแนล ไว้ด้วยนะครับ ไว้กับ FC ทุกท่าน ไว้กับ FC ทั่วโลกนะครับ ที่รับชมอยู่นะครับ ก็ยังไงก็ขอฝากหน่อยนะครับ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ